นายสมชายพรรัตนเจริญนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยเปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้รับแจ้งอย่างไม่เป็นทางการจากผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่าจะขึ้นราคาอีก1บาทต่อซองจาก6บาทเป็น7บาทมีผลวันที่1สิงหาคมนี้แต่มีเงื่อนไขไม่ให้สั่งซื้อในปริมาณมากรวมถึงสินค้ากลุ่มเส้นหมี่ไวๆก็แจ้งขึ้นราคาเช่นกันส่วนราคาน้ำมันปาล์มขวดขนาด1ลิตรราคายังคงลงอย่างต่อเนื่องคาดว่าอาจจะลงไปถึง55บาทต่อขวดด้านราคาน้ำมันถั่วเหลืองยังคงเดิมอยู่ที่70บาทต่อขวดมาม่าเป็นเรื่องที่รับรู้กันอยู่แล้วว่าเขาจะขึ้นราคาเพราะเขาไม่ได้ขึ้นมา14ปีและบางร้านก็มีขายปลีกกันที่ร้าน7บาทต่อซองไปนานแล้วหากมาม่าขึ้นราคายี่ห้ออื่นก็ขึ้นตามด้านนายพันธ์ พเนียงเวชผู้จัดการสำนักกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่ากล่าวว่า ขณะนี้บริษัทยังไม่ได้รับแจ้งจากกระทรวงพาณิชย์ว่าได้อนุมัติให้ขึ้นราคามาม่าและยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการรออนุมัติทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระทรวงพาณิชย์ว่าจะให้ขึ้นเมื่อไหร่ข้อเท็จจริงแล้วมันควรจะขึ้นราคามาหลายเดือนแล้วตามต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง